กินอะไรดีอะคะพ่อ สักร้านดิพ่อ
กินอะไรดีล่ะ
เอาเฮฮาเฮ MK นั่นไง จะกินอะไรใครต่อใครเขาไป MK นะเอาฮิฮิฮิที่เด็ดดีเขามีใหม่มา เมนูนานาอาหารมากมายสดใหม่ทุกวัน โอ้โหโอ้โห ตัวโตชิ้นใหญ่ เอาฮ่าให้กุ้งหมึกไงหมูสไลด์เนื้อปลานะ เอาฮิฮิฮิเป็ดย่างมีหมูแดงก็มาติ่มซำลานตาแถมมีหม้อดินลูกชิ้นเกี๊ยวปลา เฮ้ MK ใส่หมด ฮ่า MK สดใหม่ อาหาร MK สวรรค์รำไร MK สดใหม่
ไปกิน MK กัน MK เราจะกินเป็ดย่าง
เฮ้ MK ใส่หมด ฮ่า MK สดใหม่ อาหาร MK สวรรค์รำไร MK สดใหม่